ฮัลโหล
จ้าจ้าพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้พ่อเล่าแตก เล่าแตกเล่าแตก
ไม่สวดเต็มกว่าเขาแปดหกก็
เออสูตรเต็มเข้าแปดหกอยู่เนาะ
ครับรุ่นนี้ก็โทรเจาะก็ได้หาเข้าเข้าหาน
จ้า
ลูกปีเป็นได้หาเจ็ดได้แบบล่างอ่ะ
โอ้ นี่ทุกคนก็จะได้หาเจ็ดตี
ครับ
โอ้มันออกเจ็ดห้าหกแปดเก้าห้าเนาะ
ครับ
อืม โอ้พักกันได้ หาเจ็ดตี
ครับ
โอ้ ถือว่าโอเคอยู่
หาเจ็ดกับเก้าหาไปทั้งบนทั้งล่างลูกปีก็ได้
อืม โอ้คือสิดังเนาะ ห้าเจ็ดเก้าห้า น้อยเอาเขาจัก น้อยมือนี่พ่อ
น้อยกว่าสามน้อย
แนวเขาสามน้อย ถ้าไล่ตัวลูกตัววิ่งกับเขาซี่อยู่เนาะ
ครับ
จ้า เอาไปต่อเฮาน้อยพ่อเดี๋ยว เล่ามือเล่ามืออื่นยังเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า
ไทยก็จะบอกดอกที่เนาะคือ
เอาแล้วเนาะ
วันพวกเขาได้บอกดอกที่
เอาเอาเดี๋ยวต่อน้อยนี่ละพ่อหนูลืมหนูลืม หนูว่าอยู่หาของพ่ออยู่เอาคือบ่เห็นของพ่อพมเนาะบาดนี้ว่า
ว่าเป็นปราสาทราชวังหรอกสิสันดอก ผมเป็น แต่ว่าประวัติที่สองแม่ผมเห็นแล้วไหมเนาะ
โอ้ ว่าสิเอาตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ ลืมไปเลย
ว่าที่โทรมาเอาก็ยังเม็ดเลยนอว่าแต่หนึ่งมาเอานอว่าแต่
คือจะมีอ้อยซอยเนาะติเดี๋ยวเอาน้อยก่อนนะพ่อเนาะเอาน้อยแล้วเดี๋ยวเอารัฐบาลไทย
ครับ
จ้า โอเคค่ะพ่อเลขหลัก
เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
เลขหลัก เก้าศูนย์หนึ่งสอง สาม ตัวประกบสี่ห้า หก เจ็ด แปด จับคู่ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด ตัววิ่งรูดตัวใดพ่อ
หกหนึ่งสามสี่ศูนย์
หกหนึ่งสามสี่ศูนย์ เอาพ่อนุทบทวนตัวเลขก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าตัวเลขแนวทางห้าน้อยของพ่อพรมนะคะ หลังจากที่เข้าไปสามน้อยสี่น้อยแล้ว มืออื่น ก็จะเข้าคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทาง ช่วงนี้บ่ค่อยพลาด แถม รัฐบาลลาวก็ออกอยู่ในหันเบิดเนาะพ่อเนาะ
งานมัด
อืม พ่อให้เลขลักมากเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ ตัวประกบสี่ห้าหกเจ็ดแปด จับคู่ก็จะมีหลักเก้าหลักศูนย์หลักหนึ่งหลักสองหลักสามนะคะ หลักเก้ามีเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สำหรับตัววิ่งรูดของพ่อก็มีหกมีหนึ่งมีสาม มีสี่มีศูนย์ อันนี้คือตัวเลขแนวทางห้าน้อย ของพ่อพ่มมืออื่นเนาะค่ะเนาะ เอ่อพ่อมีหยังสิฝากแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ มีหยังสิบอกแฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี บ่
สองมือแล้วแจ้ว่าเขาไรอ่ะ
ค่ะ
แค่
แต่ก็บ่หลุดเนาะค่ะเนาะ
แค่ว่ามัน ได้รถของเขากลับมาบนรางบนรางที่เขาล่ะ
แม่น
เพื่อนก็อาจที่เขาวนรางไว้มัดเลยก็ได้เพื่อนเนี่ยมันวนแน่ให้กันมันที่จังไหนโอ้จะที่กันแจ้งโม่แต่ว่า
จ้า จ้ามันสิเบาไปมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วก็สิกลับมาหนักคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับมันก็
สิประมาณนั้น
ตัวรถตัววิ่งก็เขาดีอยู่
จ้า
อันนี้ก็เขาดีดอกตัวรถตัวอะไร
ค่ะ
แค่มือบอกคือเขาอุ่นที่เนาะ
จ้าพ่อ
ครับ แต่พิจารณามันคงจากทางเลยก็ที่มาจากเราว่าเลยมัน เขาดีตัวเขาก็ดีก็ได้
ค่ะ
แต่นี่นะ
เอาก็ขอ กราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมานะพ่อเนาะ มาให้หนูได้เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม
ครับ
เอฟ ซี ได้นำไปพิจารณานำไปคัดกรอง เอ่อ ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ที่แบ่งปันน้ำใจให้พ่อพรมเนาะค่ะเนาะให้พ่อพรมได้มีกำลังใจในการที่จะเฮ็ดตัวเลขแนวทาง
ครับ
ให้ที่เฮานำไปเป็นแนวทางต่อไปนะคะขอให้ผู้ที่แบ่งปันน้ำใจโชคหมานร่ำรวยตลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า เอาตัวเลขแนวทางก็มีตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่พลาด บ่พลาดจักมือแต่ว่าสิเข้าหลายเข้าหน่อยแค่นั้นเอง นะคะ สำหรับลาวพัฒนาพ่อกับพานฉลุยเนาะมื้อนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เน้นหาเก้าออกเก้าหา แต่ว่าทั้งพ่อมันออกเจ็ดหาล่างมันบ่พ่อ
ครับ
อืมแสดงว่าได้ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างนะเขาเอาเลขหลักแสนกับหลักหมื่นผุนเป็นตัวรางอ่ะ
โอ้
เขาก็เอาสี่ตัวเพื่อ
เออเขาบอกสี่ตัวคือทั้งนี้เนาะ
บานเป็น ครับ
อ๋ออ๋อ ถือว่า มีอยู่สำนักของพ่อพรม สำนักของพ่อพรมเขาของลุงหมานเขา เขาตัวรูดตัววิ่งมีสองสำนัก เขาตัวเจาะมีสองสำนักแค่นั้นละพ่อ
ครับ
จ้ะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะพ่อเนาะเดี๋ยวนี้โทรหารัฐบาลไทยต่อจ้ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ